สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE อยู่กับผมเจต INSIDE เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ 3 ช่วงเวลา INSIDE อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วย IFM 777 นะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับไฮไลท์คืนวันนี้เป็นยูโร 2024 รอบคัดเลือกต่อเนื่องจากเมื่อคืนนี้นะครับ INSIDE ช่วงแรก ไปที่เวลา 01:45 ครับไปดูกลุ่ม I นะครับโรมาเนียรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับอิสราเอลอันดับ 3 โรมาเนียเนี่ยมี 8 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 2 นะครับเกมล่าสุดบุกเสมอสวิตเซอร์แลนด์มา 2-2 ครับแกนหลักชุดนี้มีนิโคลัส ตานิอูนะครับกัปตันทีมตรงกลางมีรัสวานมาลินจากเอมโปลีนะครับคู่หน้าก็เป็นจอร์จปูกัสจากเจนัวเล่นกับยานิสฮาจีจากอาราเบสนะครับในขณะที่อิสราเอลมี 7 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะอันดอร่ามา 2-1 นะครับนำโดยมานอโซโลมอนครับปีกจากท็อตแนมฮอสเปอร์ครับที่เหลือกองหน้าก็ไตบาริโวจากฟิลาเดลเฟียเล่นกับชอนไวมันนะครับกองหน้าตัวเก่าจากกรานาดาครับผลล่าสุดที่เจอกันคือปีที่แล้วในเกมอุ่นเครื่องเสมอ 2-2 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองโรมาเนียเป็นต่อครับคือในกลุ่มนี้โรมาเนียก็ต้องเร่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าอยู่กลุ่มเดียวกับสวิตด้วยครับคือผมมองว่าเกมนี้คู่นี้มีโอกาสเป็นบอลบ้านใครบ้านมันสูงมากนะครับเล่นบ้านโรมาเนียวัดใจโรมาเนียครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มเชียร์โรมาเนียนะครับ อีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันครับไปดูโคโซโวอันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงสวิตเซอร์แลนด์โคโซโวมี 3 แต้มจากการเสมอ 3 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้เบลารุสมา 1-2 ครับเกมรับนำโดยอาเมียรามานีกองหลังจากนาโปลีนะครับแนวรุกมีมิรอสราชิก้าจากนอริชซิตี้ข้างหน้าเป็นเวดัตมูลิกี้นะครับกองหน้าจากมายอร์กาเป็นตัวชูโรงครับในขณะที่สวิตเซอร์แลนด์ของมูรัตยาคินมี 10 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอโรมาเนียมา 2-2 นะครับดาวดังชุดนี้ก็กรานิตชาก้าเดนิสซากาเรียเลโมฟลอยเลอร์นะครับข้างหน้ารูเบนวากาสฮาริสเซเฟโลวิชพวกนี้ครับล่าสุดเจอกันคือปีที่แล้วในเกมอุ่นเครื่องเสมอ 1-1 นะครับก่อนเกมเขามองสวิตบุกมาเป็นต่อแน่ครับแต่ผมดูแล้วเนี่ยโคโซโวแม้ว่าจะยังไม่ชนะแต่ก็เหนียวแน่นน่าดูครับโดยเฉพาะกับเกมในบ้านนะครับไปดูรายชื่อนักเตะก็สู้สวิตได้ครับผมว่าเกมแบบนี้วัดใจโคโซโวในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายที่เวลา 5 ทุ่มนะครับไปดูกลุ่ม C บ้างครับยูเครนครับจะเจอกับอังกฤษนะครับคือนัดนี้จะไปเล่นที่โปแลนด์สนามกลางครับยูเครนเนี่ยอยู่อันดับ 2 มี 6 แต้มชนะ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะมอลต้ามา 1-0 นะครับเซอร์เกเรบอฟกุนซือก็มีดาวดังอย่างพวกอังเดยาโมเลนโกนะครับมิดฟิลด์จากดินาโมเคียฟครับมีโอเลซานเดอร์ซินเชนโกจากอาร์เซนอลนะครับข้างหน้าก็อาเต็มโดบิกจากกิโรนาจับคู่กับโรมันยาเรมชุกนะครับกองหน้าจากบาเลนเซียในขณะที่อังกฤษของเกเรตเซาเกตชนะมา 4 นัดรวด 12 คะแนนเต็มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มมาซิโดเนียมา 7-0 นะครับอย่างที่เราทราบกันว่าแจ็คกิลิชกับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยถอนตัวไปนะครับปัญหาการบาดเจ็บ ก็แกนหลักๆเนี่ยด้านกลางก็เฮนเดอร์สัน ดีแคนไรท์จูดเบลลิงแฮมนะครับแนวรุกก็บุกโยซาก้ามาคัตแรดฟอร์ดแฮร์รี่เคนครับโดยมีฟิลโฟเดนเป็นตัวสอดแทรกนะครับเกมแรกเจอกันอังกฤษชนะ 2-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองอังกฤษเป็นต่อพอสมควรครับผมดูแล้วยูเครนไม่ได้เปรียบด้วยนะครับเพราะว่าเล่นสนามกลางครับอังกฤษดูเข้าขาจริงๆนะครับจูดเบลลิงแฮมดีแคนไรซ์แฮร์รี่เคนเนี่ยกำลัง top form จริงครับวัดใจอังกฤษดีกว่าครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับอังกฤษน่าจะชนะขาดสวยๆได้2ประตูครับ และเหมือนเดิมครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ IFM 777 ยังไงฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของลูกหนัง Inside ด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ